สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะก็เป็นวันศุกร์เนาะ ก็ทำตัวให้แฮปปี้มีความสุขเข้าไว้นะคะ ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งหลายวันเลย คิดถึงกันหรือเปล่า วันนี้นะคะแม่เม่ก็จะมาแนะนำ gadget ค่ะ ที่ตอนนี้แม่เม่ใช้อยู่นะคะสำหรับ iPhone 4S ของแม่เม่นั่นเองนะคะ ตัวแรกนะคะ เพิ่งได้มาเลยค่ะ เป็นเคส สำหรับชาร์จแบตด้วย คือว่า อันนี้นะคะก็คือเหมือนจะบางที่สุดเท่าที่มีตอนนี้แล้วล่ะค่ะ ไฟนะคะที่ใช้ก็คือ 1,900 คือกำลังจุเนี่ยนะคะ 1,900 นะคะ มิลลิแอมนั่นเองค่ะ แล้วก็ สามารถใช้เป็นแบตได้อีก1ก้อนเลยนะคะ ระยะ แล้วก็นี่นะคะมีปุ่ม on off นะคะ คือใส่เป็นเคสกันกระแทกได้ แล้วก็สามารถที่จะ ชาร์จแบตได้ด้วยในตัวนะคะ แล้วก็มีที่เป็น เหมือนเวลาเราจะชาร์จเราสามารถใช้ USB นะคะ ชาร์จกับคอมหรือว่าจะปลั๊กไฟก็ได้นะคะ รู้สึกว่ามันไม่เคยใช้ตอนเป็น 3GS แต่ว่าอันนั้นอะอ้วนกว่านี้มากๆเลย อันนี้แบบเป็นไซส์บาง นะคะ สวยไหม ไม่ซื้อมาในราคาที่ไม่แพงมากนักนะคะ ถ้าใครสนใจจะถามก็ได้นะคะ มีหลายสีเลย สีดำด้วยก็มี แต่ว่าไม่เลือกสีขาว เพราะว่าเครื่อง iPhone 4S มันไม่เป็นสีขาวค่ะ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ ก็ สามารถสอบถามเข้ามาได้ ใช้ดีมากๆด้วย มีแบบว่าเห็นไหมคะ เว้นช่วงระหว่างแฟลชให้ด้วยนะคะ บางคนอาจจะมีปัญหาเวลาถ่ายรูปด้วยใช้แฟลช เวลาใส่เคสสีมันจะแบบว่าฟุ้งๆอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะคะ หรือว่าไม่ชัด แต่ว่าอันนี้นี่ก็คือเหมือนเราเพิ่มความสว่างเข้าไปด้วยค่ะ รีเฟกอะไรอย่างงี้ ก็ออกมาก็สวยดีเหมือนกันนะคะ ชิ้นต่อไปค่ะใช้มาก่อนหน้านี้ คือเป็นเคส Holga Lens นั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเห็นเนี่ย จะมีหลายฟิลเตอร์มากเลย มีรูโบอันนึงเป็นสำหรับกล้องปกติค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็น macro ค่ะ อันนี้ก็เป็น4แฉก 3แฉก 2แฉกนะคะ มีสีน้ำเงิน สีเหลือง สีเขียว แล้วก็มีสีแดงค่ะ แล้วก็มีรูปหัวใจด้วย นี่ คือภาพถ่ายออกมานะคะ ค่อนข้างจะชัดมาก แต่ว่าก็คือเวลาใส่ไว้ด้านหลังนะคะ แล้วก็ปรับหมุนเอาใช้ระบบหมุนกึกกึก อันนี้ใช้มือเดียวไม่ถนัด นะคะ แล้วก็ไม่หนามากค่ะ ใส่แล้วก็สวยดี เวลาพิมพ์ก็ถนัดเพราะว่าตรงนี้มันจะนูนขึ้นใช่ไหมคะ มันมีฝาปิดข้อไว้ให้ด้วย ก็คือวางแล้วมันก็จะเหมือนเป็นแท่นขึ้นมา แล้วก็พิมพ์ได้ เจ๋งไปเลยใช่ไหมคะ ชอบมากๆอันนี้ อันนี้เป็นหนึ่ง gadget ที่แบบว่าภูมิใจนำเสนอมาก เพราะว่าทำให้การถ่ายภาพอาหารเนี่ยนะคะ ชัดมาก macro เข้าไปแบบว่า1มิลอะคือน้อยมาก1เซนปะคือชิดแทบจะจิ้มเข้าไปในอาหารแล้วอะชอบมาก แล้วก็อันสุดท้ายที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะ ก็คือมันไม่ใช้มานานแล้วเหมือนกันค่ะ ไว้แบบเวลาคุยโทรศัพท์ คือมันไม่ชอบอะไรที่มันเป็นแบบ เลโทรด้วยเหมือนกัน แล้วก็แนวแนวเป็นเด็กแนว ก็เลยมีเจ้าโทรศัพท์อันนี้ คือช่วงตอนใช้ iPhone 4 iPhone 3GS ก็ใช้นะคะ แล้วก็ตอนที่เป็นแบบพวกละครแล้วก็ดาราก็ใช้เงี้ย แม่ก็ใช้อันนี้แล้วด้วย สีน้ำเงินของแม่สวยมาก นี่เป็นสายแบบนี้เลย เสียบแบบฟังเพลงก็ได้ หรือว่าจะโทรศัพท์ฮัลโหลฮัลโหลอย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่เท่ไหม เท่เนาะ แล้วก็คือถ้าพูดถึง gadget เนี่ยนะคะแม่มี gadget เยอะมากเลย เอาไว้แม่จะมา review ให้ดูกันเรื่อยๆแล้วกัน แต่ตอนนี้แม่ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ อ่ะ หากใครสนใจ gadget อะไรถามแม่ได้นะคะ